คุณคงรู้จัก Google เว็บไซต์ Search Engine ที่มีคนใช้งานอยู่ทั่วโลก ในวันที่ 4 กันยายน 2541 เป็นวันแรกที่บริษัท Google ถูกก่อตั้งขึ้นมา และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับโลกใบนี้อยู่มากมาย ซึ่งในวันนี้ครับ THE ZUI จะพาคุณเดินทางไปพบกับ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับ Google ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 1 ชื่อ Google หากคุณถามว่า Google คืออะไร คำตอบคือมันเคยเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายอะไรเลย ที่จริงแล้ว Google เป็นคำที่สะกดผิดของศัพท์ทางคณิตศาสตร์ Google ซึ่งหมายถึงจำนวนมหาศาล นั่นคือเลข1ที่ตามด้วยเลข0จำนวนอีก100ตัว มีเรื่องเล่าขานมากมายเกี่ยวกับที่มาของความผิดพลาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวิศวกร หรือนักศึกษาเป็นผู้สะกดคำผิด แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ความผิดพลาดครั้งนี้ได้กลายเป็นคำที่ผู้คนทั่วโลกคุ้นเคยเป็นอย่างดีในปัจจุบัน อันดับที่ 2 Backrub เริ่มแรกเดิมทีแลรี่เพจและเซอร์เกรบิน สองผู้ก่อตั้ง Google เคยตั้งชื่อให้กับโปรแกรมนี้ว่า Backrub ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Google โดยชื่อ Backrub ในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการนวดหลังเพื่อผ่อนคลาย แต่หมายถึงระบบการสืบค้นและการจัดอันดับโดยหน้า Backlist ซึ่งเป็นลิงก์ภายนอกจากเว็บไซต์อื่นนั่นเอง อันดับที่ 3 เอียง ที่ Google ไม่ได้มีแค่เรื่องธุรกิจที่จริงจังเท่านั้น แต่ Google เองยังมีความสนุกขี้เล่นด้วย ถ้าไม่เชื่อลองพิมพ์คำว่า ask you ซึ่งแปลว่าเอียงดู แล้วคุณจะพบถึงความผิดปกติที่เกิดบนหน้าจอโทรศัพท์ของคุณ อันดับที่ 4 แพะ Google เคยบอกว่าบริษัทส่งเสริมเรื่องที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนจากการใช้เครื่องตัดหญ้ามาใช้แพะช่วยจัดการความเรียบร้อยของสนามหญ้าขนาดยักษ์ที่ Google Flag สำนักงานใหญ่ของบริษัทในเมือง Mountain View รัฐแคลิฟอร์เนีย ดังนั้นหากคุณได้มีโอกาสไปเยือน Google Flag คุณอาจได้เห็นฝูงแพะราวๆ200 ตัวกำลังช่วยแทะเล็มหญ้าและวัชพืชที่อยู่รอบๆบริษัท อันดับที่ 5 ธุรกิจที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง นอกจากผลิตภัณฑ์ยอดนิยมอย่าง Gmail Google Map Google Drive Google Chrome Google จะได้เป็นเจ้าของบริษัทโดยเฉลี่ยสัปดาห์ละ 1 บริษัท นับตั้งแต่ปี 2010 คุณทราบหรือไม่ว่าบริษัทชื่อดังเช่น Android YouTube AdSense เป็นบริษัทในเครือของ Google เช่นเดียวกับบริษัทอื่นๆอีกกว่า 70 บริษัท อันดับที่ 6 Doodle Doodle คือการเปลี่ยนโลโก้ของ Google ที่มีความสนุกตื่นเต้น และบางครั้งก็ทำโดยไม่มีการวางแผนมาก่อน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวาระสำคัญต่างๆ เช่น วันหยุด วันคล้ายวันเกิดของบุคคลสำคัญเป็นต้น ส่วน Doodle แรกของ Google นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 1998 เพื่อใช้เป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัติเมื่อไม่อยู่สำนักงาน โดยเป็นรูปหุ่น Burning Man ยืนอยู่หลังตัวอักษร O ตัวที่ 2 ของโลโก้ Google โดยแนวคิดนี้นั้นเกิดขึ้นตอนที่แลรี่และเซอร์เกรย์เดินทางไปเที่ยวเทศกาล Burning Man ในรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกา จึงต้องการบอกผู้ใช้งานว่าพวกเขาจะไม่อยู่คอยแก้ปัญหาด้านเทคนิค และนับจากนั้นเป็นต้นมา Doodle ก็ได้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของ Google ในการฉลองวาระต่างๆ หรือบุคคลสำคัญ โดยจะใช้งานศิลปะที่สั่งทำขึ้นโดยเฉพาะเท่านั้น อันดับที่ 7 การพลาดโอกาสทองสำหรับบางคน แต่ไม่ใช่สำหรับ Google หากย้อนไปในปี 1999 แลรี่และเซอร์เกรย์เคยพยายามขาย Google ในราคา 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ไม่มีใครสนใจซื้อ แม้หลังจากนั้นจะมีการลดราคาแล้วก็ตาม ปัจจุบัน Google มีมูลค่ากว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ชั้นนำของโลก และอาจทำให้บางคนรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ตัดสินใจซื้อมันมาครอบครองตั้งแต่ตอนนั้น อันดับที่ 8 คติพจน์ Don't be evil จงอย่าชั่วร้าย เป็นหนึ่งในคติพจน์ของบริษัท Google แต่บริษัทจะยึดถือหรือไม่นั้น เราว่าคุณน่าจะตัดสินใจได้เอง อันดับที่ 9 ของกินถือเป็นเรื่องใหญ่ ข้อมูลจากนิตยสารฟอร์บระบุว่าเซอร์เกรย์ผู้ร่วมก่อตั้ง Google ได้ตัดสินใจตั้งแต่เริ่มแรกว่าจะไม่ให้สำนักงาน Google ที่ใดอยู่ห่างจากร้านอาหารเกิน 60 เมตร โดยมีข่าวลือว่าช่วงแรกๆขนมยอดฮิตประจำบริษัทก็คือลูกกวาดเคี้ยวหนึบยี่ห้อ Swedish Fish แต่ปัจจุบันเหล่าพนักงาน Google ได้อิ่มหนำสำราญกับร้านกาแฟคุณภาพเยี่ยมและร้านอาหารเลิศรสมากมายหลายชนิด อันดับที่ 10 เจ้าตูบเพื่อนที่แสนดีที่สุดของ Google เหล่าพนักงานบริษัท Google ได้รับอนุญาตให้สามารถพาสุนัขไปทำงานได้ด้วย โดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าตูบจะต้องได้รับการฝึกมารยาทไม่ให้ซุกซนในสำนักงาน และฝึกขับถ่ายให้เป็นที่เป็นทาง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในบริษัทนั่นเอง คุณรู้หรือไม่ว่า Google ชอบตัวต่อเลโก้มาก ถึงขนาดที่มีหน่วยเก็บข้อมูลสำรองของบริษัทถูกสร้างขึ้นจากตัวต่อเลโก้ด้วย